เอาจริงเอาจังแล้วได้แบบที่นี่ห้ามนั่งของเงินห้ามเอาของว่างไว้หน้าห้าง แต่ก่อนสิมีพี่น้องต่างชาติมานั่งขอเงินเนาะตอนนี้เอาจริงเอาจังห้ามนั่งเลยได้แบบนี้ ไปเอาเมื่อเฮือน วันนี้ซื้อไม่เยอะได้กับข้าวมาตุน เพิ่นว่าสิมาซื้อแต่อัน <laughs> มาซื้อแต่เนยมาซั่นว่า ก็ยังว่าเชื่อใจกันไม่ได้ก็ยังว่า ฉันมาเอาแต่เนยซื่อๆเด้ มันถูกเพิ่นว่า ก็อย่าตัวข่อยอีกสองมื้อก็มาอีกคือเก่าล่ะ <laughs> เพราะปานข่อยแหละ ไปแวะเอาแต่ยาเพิ่นว่าเขาก็ยังได้กับของมาเต็มกระเป๋า <laughs> อย่าตัวกัน อย่าตัวกัน อึบนะบิน บ่ได้ยินเฉย เห็นบ่ขนาดข่อยเอาแต่ยาเขาก็ยังได้เต็มกระเป๋า อึบ ไปวันนี้เราได้ภาพปูโต้ใหม่เดี๋ยวเราจะไปดูกัน มันหาหอบแดด ตัวกันเองต่างฝ่ายต่างว่าซื้อหน่อยๆ ขนมปัง เราหลอกกันเองว่าซื้อนิดเดียวคนละ แล้วหลอกกันทำไมล่ะพ่อใหญ่ สุดท้ายเขาก็ซื้อเยอะอยู่ดี สองอันสามสิบ ปกติอันละสามสิบเจ็ดผสม ไปซื้อเนยอันเดียว ไปซื้อเนยเพิ่นว่า เรียบร้อย เพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อแต่เนย บอกของคอยได้บ้าง คอยจะว่าได้เอาตะไคร้ โอ้ยขาดแล้วพี่น้องจ้าสิบนะ หมดสิบแล้วบ้านี้ เปิดจังไหนบ้านี้ มันเปิดไม่ได้นะมันไม่มีที่เปิดแล้วมันขาด มันต้องแหกอย่างเดียวทีนี้เป้ก็ไม่มีแล้วนะ มันขาดอยู่ห่างแขกพอดีเลยสินะ โอ้ไม่ได้แล้ว อันมองวันนั้นมันขาด ใครมาหาเด็กที่ เท้าแตกเห็นบ่ ว่าแล้วว่าดังปึ๊บเจ้าของเป็นผู้ว่าง งานเข้า ว้ายแตกหลายหน่วยแท้ กูสิได้กินไข่ทอดแต่บัดนี้ แยบละ พับปะ จมได้บัด กินเองเฮ็ดเองพอ ทอดพอดีเลยกำลังหิวข้าว
Har du tatt?
Jag har pappa.
Jag säger, var försiktig med dem.
Ah, Bella själv, hallå. ต้องระวัง
Nej, men nu var det fan då. Släpp dem i golvet.
เด็ดทุงโดลัน อย่ามาเว้ามากของมันหนักมึงบ่อยากให้แตกมึงต้องแบกเองมึงอย่ามาบอกว่ามึงรู้ว่ามันสิแตกก็ต้องระวังว่าซั่น แบกเองบ่ล่ะมึงอยากแบกบ่ย่างแต่หำมาซื่อๆมึงก็ยังสินั่นอยู่ เดี๋ยวกูสิได้กินหัวมึงแล้วกูยังหิวข้าวอยู่ แบบมึงเฮ็ดฝาหม้อแตกกูยังบ่ได้ด่าอยู่ ไปเฮ็ดฝาหม้อแตกหัวเสย ฉันเฮ็ดฝาหม้อแตกแหมเพิ่นว่า ข่อยค่อยบ่ได้เว้าหยังเลยเออแตกแล้วก็แล้วไป อันนี้ไข่แตกเงินก็เงินกูซื้อแหมกูสิตบหูเอาเด้ มึงบ่อยากให้มันแตกมึงก็แบกแต่แม่บัดฝาหม้อวางอยู่เทิงเรือนน่ะบ่มีผู้ใดแบกมึงก็เฮ็ดแตกซั่น เฮ็ดแตกแล้วหัวแห่เด้ ฉันเฮ็ดแตกเพิ่นว่า เมาติแม่น้อยว่าบ่ปาก ขอยบ่ปากจักคำ บัดไข่แตกมาปากหยุมหัวเด้ ได้ผักหอม หูได้บักหุ่งมากหุ่งสดๆเลยมื้อนี้ มะละกออย่างสดแต่ว่า ไม่ได้กินหรอกวันนี้จะกินตำถั่วก่อน ก็สิทอดไข่แตก กูอุตส่าห์เอา ข้อหมูย่างออกมา ได้กินทอดไข่ระดับบุญวาสนา เสือแค่แตกเองมาเลย เอาไปใส่ตู้คุณก่อนพี่น้อง ถือเมียหายขึ้นเงียบกริบ ต้องโดน สูบยาย่างบ่ปากเลยบาดนี้ คือเงียบดีแต่ละบาดนี้ เห็นเพิ่นยกฝาหม้อมาคือสิฮู้แล้วล่ะว่าเคยบอกพี่น้องว่า เพิ่นเฮ็ดแตกอะนะเพิ่นเลยเงียบกิ๊บแนมเบิ่งมือแม่หน่อยอยู่เพราะว่าเพิ่นฮู้ฝีมือเพิ่นอยู่เด้ ผลงานเพิ่นเฮ็ดไว้ ไล่ผ้าบอกส่งไปบ้างไป เคลียร์พื้นที่ ถ้าข่อยสิปูผ้าปูโต๊ะไหมเพิ่นได้ผ้าปูโต๊ะไหม เนี่ยซื้อมาให้ สีแขวหักลูก บินเลยให้กูไม่ให้ยังกูไปเบิกกับไผได้นี่บินนี่ หยิบยากูออกมันก็บ่ใส่ให้กูพกเนาะหมอนี่ก็เลย หมดแล้วยาน่ะต้องสั่งใหม่ แม้แต่บัดยาเบาหวาน ที่เหลือหมดสิทธิ์เอาแล้ว เบาหวาน ไขมันกับฮอร์โมนฮอร์โมนโทรไปไหม เอาของกูออกมาจากไสละหมอกูก็เริ่มแล้วกูสิไปจัดยาอยู่เลย บ่ครบพี่น้องต้องรอไปไหมมื้ออื่น บ่งั้นรอไปไหมโทรไปไหมก่อนมื้ออื่น ได้ยามาหากระปุก นะ เรียบร้อยแล้ว จัดของใส่บ้านทั้งสิยุ้มหัวคน มาเบิ่งบัดนี้ เอากูก็เป็นบ้าเนาะยาสระผม เบตาซัมโดห่อได้ยังเตะ มันคือเจ้าใส่บ่นั่น
Nästan lika.
ฮะ
Nästan lika.
บ่คือแต่ใกล้เคียง
Där. Bra.
รอเบิดละถือกูให้นะเว้าค่อยดิปะยังเนาะบัดนี้ สูบไว้ไว้สิเอาพื้นที่ในการตั้งกล้อง อย่าหยุมหยิม หยุมหัวขาดเด้อ ใช่ละได้ถือถุงนั่น มันเก่ามันเก่าแล้วก็ได้เลิกทิ้ง ซื้อมาเม็ดหนึ่ง ซื้อเครื่องเม็ดซื้อแปดสิบเซนมันก็บ่ขาย ของเก็บไว้ สวยงามพระรามหน่อยเลย เนาะ สดใสแน่ถือได้แล้วสดใสเนาะ หิวข้าวจนสั่นเด้อจะเด้อบ่ายสองกับท่านได้กินเด้อกินกาแฟแก้วเดียวก่อนไปอบรม เบาหวานขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เอากลับขึ้นมาให้เพิ่นครบบ่แล้วบ่ <laughs> ตายแล้ว ตายบ่ให้ก็ คันแขวกูอยากหยุมหัว งามบ่พี่น้องก็งามอยู่เด้ ไปแล้วพุ่นน่ะกองยาเมียนของกันหิวข้าวคัก